กวาดหิมะเสร็จแล้วนะ หลังจากที่เมาส์มอย ไปเกือบหนึ่งชั่วโมงเมื่อตอนเช้า <laughs> อันนี้เสร็จแล้วนะ ตอนอืม ดูสิ อันนี้เป็นน้ำแข็งนะ <laughs> ลื่นมากเลย ถามสามีว่าจะจะโรยเกลือไหม เพราะว่าคืนนี้จะลบสิบสี่องศาเซลเซียส อันนี้เป็นทางเดินหน้าบ้าน มันก็ลื่นนะ ต้องเดินระมัดระวัง นี่ยังไม่โรยเกลือ กวาดไปละ <sighs> กวาดจนเหงื่อ แตก ร้อนมากๆเลย ตรงนี้น่าจะ เคยมีเกลือนะ มันก็เลยไม่ไม่ลื่นเท่าไหร่ นี่ก็จะเป็นรายงาน <laughs> ว่า กวาดจริงๆนะ <laughs> แล้วเป็นเมียฝรั่งที่ ไม่ได้สบายนะ เฮ้ยแต่แต่เราก็คิดบวกไว้ เฮ้ยอย่างน้อยเราก็มีหิมะให้กวาดเนาะ เออคิดบวกเข้าไว้ นี่กวาดเสร็จแล้วทางเดินอันนี้ของเพื่อนบ้าน บ้านใครบ้านมันนะ <laughs> อันนี้บ้านจันเสร็จแล้วนะ กวาดทางเดินเรียบร้อยแล้ว โอ้ ร้อนกวาดจน ต้องเอาผ้าพันคอออก เพราะว่ามันร้อนมากเลย เนี่ย อันนี้เป็นน้ำแข็ง มันกวาดไม่ได้ บรรยากาศซอย หน้าบ้าน นี่เห็นไหม ไม่ได้อยู่สบายสบายนะคะ กวาดหิมะ เนินจอมปลวกเลยนะเนี่ย อันนี้เพื่อนบ้าน เขาก็โรยเกลือ โอ้ <laughs> คุณชายโรยอย่างอย่างเยอะเลยเนี่ย <laughs> เห็นไหมลาย อันนี้บ้านจันยังไม่โรยเกลือเลย นี่จ้ะ เยอะแยะเลย มีคนถามว่า กินหิมะได้ไหม หิมะกินได้ไหม กินได้ เดี๋ยวโรยน้ำแดง ก็จะเป็นเหมือน อะไรนะ ที่ขายในเมืองไทยอะจำชื่อไม่ได้ละ อาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์ ติดลบนะคะ ติดลบทั้งฟาเรนไฮต์แล้วก็ถ้าเป็นเซลเซียสนี่ลบหนักเลย นี่ แค่นี้ก่อนละรายงานผลค่ะว่ากวาดจริง ทำงานจริงไม่ได้อู้นะ